เมื่อกี้นะฮะก่อนหน้าที่เช็คน้ำมันคอมนะฮะน้ำมันคอมเป็นน้ำมันคอม ราคาถูกนะฮะขวดสีเขียว สองร้อยซีซีนะฮะผสมสารเรืองแสงมาด้วยนะฮะใช้ได้ทั้งคอมโรตารี่แล้วก็คอมลูกสูบนะฮะ สังเกตนะฮะอันนี้อุณหภูมิช่องแอร์อยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดเก้า นะถ้าเรายึดที่ช่องแอร์เป็นหลักนะครับ มันก็น่าจะไม่เย็นถูกต้องไหมฮะแต่เราอย่าลืมดูนะฮะ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง เนี่ยคืออุณหภูมิห้องโดยสารนะครับ อันนี้ปรับพัดลม นะเป็นแรงสุด แอร์เย็นสุด ที่ สิบแปด นะ เทอร์โมตั้งไว้ สิบแปด องศาห้องโดยสารนะครับ อุณหภูมิต่างกันอยู่ประมาณ สิบ องศานะฮะอันนี้คือวัด อุณหภูมิ ไม่ได้วัดตรงกลางนะฮะจริงๆเราต้องเอาเครื่องวัดเนี่ยฮะ เพราะว่าลมส่งมันต้องส่งเนี่ยไปถึงข้างหลังด้วยนะฮะ ต้องตั้งอยู่ประมาณนี้ตรงกลางหรือ ตั้งอยู่ข้างหลังสุดเลยเนี่ยเบาะคนนั่งด้านหลังจะดีมากเลยนะฮะ ก็ควรมี ตัววัดอุณหภูมิเนี่ยสองจุดนะฮะ ก็คือวัดช่องแอร์ด้วยนะครับแล้วก็ วัด อุณหภูมิ ด้านหลังด้วยนะครับเราจะได้ รู้ว่าความเย็นของห้องโดยสารเนี่ยมันลดต่ำลงได้แค่ไหนนะครับ